กราบท่านแม่สุมาลีผู้เจริญทั่วนะครับ นะสอนบุตรนะครับ พระมียันนะครับ นะเราก็มาศึกษากันนะพระมียันนะ นะชุดนี้พิมพ์ใหญ่นะครับชุดนี้พิมพ์ใหญ่นะ นะไว้ดูดูดูหลายด้านนะฮะ นะเราเราเข้าใจเรื่องยันกันนะครับเนี่ยยันบทพุทธคุณเนี่ยตารางไขว้นะครับ นะจะมี ห้าสิบหกยันนะท่าน นะตารางไขว้เนี่ยจะมีห้าสิบหกยันนะท่านดูนะ ยันคะนะฮะ ยันคะตรงนี้นะจะอยู่ตรงนี้นะทิศเกตนะยันคะนะท่านดูนะ ยันคะนะฮะยันโตอยู่ในหน้าผากนะยันโตนะจะมีห้าสิบหกยันท่าน นะครับ นะแล้วก็ยันเนี่ยอยู่บนองค์พระนะฮะแล้วก็ยันเนี่ยบทพุทธคุณเนี่ยท่าน นะครับบทพุทธคุณเนี่ยจะมีห้าสิบหกยันนะฮะ นะห้าสิบหกยันเนี่ย ยันใหญ่อยู่บนองค์พระนะนี่สุโขเชียงแสนนะครับ นะนี่เชียงแสนนี่สุโขทัยนะ นะพอเราเข้าใจอย่างเงี้ยเรา นะท่านแม่สอนท่านแม่สุมาลีสอนแล้วก็มาศึกษากันนะ นะปกโพท่านเป็นอย่างนี้นะท่านนะ ผมเห็นท่านเนี่ยนะฮะทบทวนหน่อยนะครับท่านหลงป่านะหลงป่าแล้วท่าน ท่านเผยแพร่นะลูกหลานจำผิดหมดเลยนะฮะ ของท่านเป็นเคมีนะครับ <coughs> เราเอาชื่อเอานามกุลนะฮะเป็นประกันนะฮะเป็นประกันนะฮะห้าสิบหกปีนะผมเข้าใจท่านนะท่านท่านเข้าใจยังไงนะ ผมเข้าใจท่านท่านดูนะผ้าจีวรสวยนะช่างกษัตริย์หัวไหล่มีสองขีดมีหูนะฮะ ท่านดูนะฮะดูพระเกศท่านนะมีปกโพนะท่านนะสร้างวาระพิเศษนะฮะท่านท่านดูนะฮะท่านช่วยทบทวนหน่อยนะฮะท่านท่านออกพระมานี่นะฮะ นะเกเกชี้ได้นะฮะแท้ชี้ได้นะแต่ผมดูท่านท่านแข็งนะฮะท่านแข็งนะฮะ ผมผมเห็นแล้วผมเห็นหน้าท่านแล้วท่านลองส่องกระจกดูนะฮะ ว่าท่านทบทวนหรือยังนะฮะเราช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะเพื่อบุญบุตรหลานนะท่านท่านดูเนี่ยศิลปะอู่ทองท่านดูครับ นะครับ นะผมเราศึกษากันนะเราเราเราช่วยกันฮะเป็นโบราณคดีชนิดหนึ่งเป็นของเก่านะเป็นเป็นของเก่านะเราเราเราอนุรักษ์ของเก่านะผมผมเรียนท่านนะฮะ ผมเจอท่านครั้งแรกนะฮะผมหยิบท่านมาเนี่ย ผมส่องท่านนะฮะเอ๊ะสมเด็จมีเนื้อนี่เหรอ นะครับ เอ๊ะทำไมสวยจังนะนะผมส่องท่านนะ โอ้โหดูท่านเนี่ยท่านสะบัดท่านดูนะฮะ นะท่านสะบัดท่านดูเนี่ย ท่านสะบัดได้ได้ได้งามมากนะฮะท่านดูนะฮะ เวลากดได้เนื้อมาแล้วนะฮะได้ผงห้าประการมาแล้วกดลงไปท่าน พอกดลงไปแล้วยกขึ้นนะครับพอยกขึ้นเนี่ยท่านดูนะฮะ พอกดลงแล้วยกขึ้นนะท่านนะเขาจะสะบัด นะเขาจะสะบัดเนี่ยกดลงไปแล้วยกขึ้นนะท่านดูนะพอกดลงไปแล้วยกขึ้นปุ๊บ ท่านจะสะบัด นะท่านจะสะบัดนะผมเจอท่านแล้วโอ้โหสวยจังเลยตอนนั้นยังยังไม่ได้ดูสะบัดนะเราเราส่องท่านนะ โอ้โหสวยจัง ก็ส่องด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ นะดูโอ้โห ท่านสวยเกินไปนะฮะในในใจตอนนั้นคิดนะคือในใจคิดว่าสวยเกินไปเก๊แน่ ในใจคิดนะเป็นไม่ได้หรอกสวยขนาดนี้นะท่านดูเนี่ย ท่านดูเสี้ยนไม้เลยครับ นะท่านดูเสี้ยนไม้นะท่านท่านดูนะท่านเห็นตารางตะข่ายไหม ท่านลองมองแบบผมนะท่านท่านมองท่านเนี่ย ท่านดูเนี่ยเป็นเม็ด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 แล้วท่านดูเนี่ยเหมือนตะข่ายเหมือนรังผึ้งนะท่านดูด้านบนนี่ท่านดูเนี่ย นะครับเป็นบล็อกไม้เสี้ยนไม้แล้วท่านเห็นเส้น เส้นแนวนอนไหมครับเก้าเส้นท่านดูเนี่ยเป็นเส้นนะท่านดูเนี่ย เนี่ยเส้นหนึ่ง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  เก้าเส้นนะเก้าเส้นนะยันบทพุทธคุณนะนี่ท่าน นะท่านดูเนี่ยเก้าเส้นท่านดูเนี่ย นะท่านดูเนี่ยเก้าเส้นนะท่านดูเนี่ยท่านดูเก้าเส้นนะเนี่ยอยู่ในองค์พระ และของปลอมนี่เก้าเส้นน่าเกลียดเลอะเทอะนะ เนี่ยท่านดูเก้าเส้นท่านดูเนี่ย นะท่านดูเก้าเส้นท่านดูเนี่ย นะครับเนี่ยท่านดูเก้าเส้นเลยครับ นะท่านดูเก้าเส้นนะท่านดูเนี่ย นะท่านดูเก้าเส้นท่านดูเนี่ย นะผมพยายามเรียนท่านให้ใกล้ๆตรงนี้นะเอานิ้วนิ้วดันนะเนี่ยเก้าเส้นนะห้าสิบหกยัน นะครับ โอเคนี่นะดูครั้งแรกส่องนะโอ้โห โอ้โหแต่ละมุมแต่ละเหลี่ยมท่าน นะครับนะแต่ละมุมแต่ละเหลี่ยมไม่มีล้นออกมานอกซุ้มนะ ไม่มีล้นนะครับพระทุกองค์นะลูกหลานเข้าใจผิดเป็นเยอะนะฮะ สร้างบุญหรือบาปครับท่านนะฮะท่านดูนะฮะ แล้วผงสมเด็จเนี่ยเป็นแบบนี้ท่าน นะครับท่านดูเนี่ยเก้าเส้นแปดยันแล้วจะมีเส้นเนี่ยอยู่บนองค์พระเป็นร้อยร้อยเส้นครับ นะครับเฉพาะเก้าเส้นแปดยันท่านว่ากี่เส้นครับ นะครับแล้วก็ยันบทพุทธคุณตารางไขว้นะฮะ ท่านว่ากี่เส้นครับนะยันโตยันคะยันคะอยู่นี่นะฮะ เป็นร้อยร้อยเส้นครับอยู่บนองค์พระครับนั่นนะนี่ของแท้นะปกโพเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าข้อมูลผมต้องรีบบรรยายนะเดี๋ยวข้อมูลเต็มนะท่านดูเนี่ย นะ นี่นี่ เชียงแสนนะเหมือนพระพุทธชินราชนะท่านดูเนี่ย นะเขาสะบัดทั้งชิ้นนะแล้วบล็อกไม้นะท่านดูนะ นะบล็อกไม้ทิวไม้เสี้ยนไม้นะเส้นยันตัดผ่านหน้า นะเก้าเส้นแปดยันท่านดูเก้าเส้นแปดยันนะ นะครับเก้าเส้นแปดยันนะผมดูตอนแรกโอ้โห ไม่เคยเห็นนะเนื้อจัดจัดจัดเกินอ่ะมีมวลสารเยอะเกินนะเยอะอีก ถ้าถ้าไม่ใช่ช่างฝีมืออย่างเงี้ยเก๊ครับคงตีเก๊นะฮะใหม่ๆยังตีท่านเก๊ไปมาโอ้โหสวยมากเลยสวยเกินท่านดูท่านดูความว่าสวยเกินนี่ครับ นะท่านดูเขาสะบัดทั้งผือเลยแล้วสุโขทัยเนี่ยฐานชั้นล่างท่านจะสะบัดอย่างนี้นะ นะสะบัดไม่เหมือนเชียงแสนนะฐานฐานเขียงเนี่ยท่านดูเนี่ย สวยครับท่านดูนะฮะ เก่งนะฮะสมเด็จท่านเก่งนะครับ นะให้ลูกให้หลานให้เหลนหยิบโทรศัพท์ขึ้นนะฮะ นะไลฟ์ส่งนะฮะมีความสุขครับท่านดูนะสวยมากครับท่านดูนะฮะ นะท่านเก่งนะฮะท่านว่าเก่งนะผมยังเนี่ยหยิบโทรศัพท์ไลฟ์เลยท่านดูเนี่ย ท่านดูเสี้ยนไม้นะครับท่านดูเสี้ยนไม้ท่านจะเห็นเส้นยันเก้าเส้นแปดยันท่านจะเห็นผงนะฮะ เห็นผงเห็นเลยเห็นหมดแล้วท่านเห็นเม็ดเม็ดผงมาเม็ดเม็ดอย่างนี้นะฮะผุดขึ้นมาทั้งองค์เลยนะท่านท่านดูนะทั้งองค์ก็ถ้าท่านสังเกตเม็ดผงท่านจะสังเกตนะท่านดูเดี๋ยว ผุดทั้งองค์เลยหดยุบรัดนะฮะ เราไม่คอนเทนต์นะฮะ ท่านช่วยทบทวนหน่อยนะครับของท่าน ของท่าน ของแท้ก็คือของแท้ครับท่านนะของเก๊ก็คือของเก๊ครับท่านรันครับแต่ผมจะดื้อกับท่านนะฮะผมจะดื้อกับท่านนะท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะเราเราเราไปนะฮะไปไวๆนะสุโขทัยเอ่อเชียงแสนนะฮะ เชียงแสนนะท่านดูนะเชียงแสนนะ เชียงแสน นะอู่ทองนะครับ นะปกโพนะอู่ทองนี่ก็อู่ทองครับ นะนี่อู่ทองครับลักษณะอู่ทองจะเหมือนกันนะ เหมือนกันนะเนี่ยลักษณะนะท่านดูเนี่ย เนี่ยเชียงเชียงแสนจะเหมือนกันนะเชียงแสนจะเป็นกลุ่มๆนะอันนี้สุโขทัยนะเราเราไปเราไปไวๆหน่อยนะ ท่านดูนะ เรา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 เอาไวก็ได้เราเรามาตรงนี้นิดหนึ่งนะท่านดูนะ ยันเนี่ยท่านจะอยู่ตรงนี้ครับ นะท่านดูนะ ท่านดูนะ อินะท่านดูนะอิติปินะท่านดูอิติปินะตรงเนี้ย อิติปิเนี่ยท่านดูนะอิติปินะท่านดูอิติปินะ นะอิติปิโสภควานะอิติปิจะอยู่ตรงนี้ท่านนะ จะอยู่ตรงนี้ทุกองค์ครับ แล้วจะอยู่ตรงเนี้ยทุกองค์ครับ นะครับอิติปินะอยู่มุมเนี้ยนะทุกองค์เลยท่าน นะครับทุกองค์นะฮะ นะครับทุกองค์นะจะอยู่ตรงนี้นะฮะ บล็อกไม่พิมพ์เป็นบล็อกไม้อะไม่ตัดนะตัดอะไรของท่านตัด ตัดกระดุมใส่กระดุมผิดนะท่านใส่กระดุมผิด นะท่านก็ ไปเรื่อยนะไปเรื่อยนะจำผิดด้วยนะ นะท่านทบทวนนะนะเนี่ยอิติปินะฮะอยู่ตรงนี้นะท่านดูนะ นะครับ นะท่านดูนะ อิติปินะแล้วก็แล้วก็ข้างหลังนี่นะท่านดูนะข้างหลังนี่นะ ท่านดูนะกลัวข้อมูลจะเต็มนะเนี่ยข้างหลังนี้ท่านเห็นไหม ท่านดูนะฮะ สานังนะสาเขียนได้สองคำนะ สาเขียนได้สองคำเหมือนกันนะสาและนังนั่นเองนัง นะอยู่ตรงนี้ครับ นะสานังนะอยู่มุมนี้ครับท่าน นะเขียนสานังนะตรงนี้นะ นะครับยันทั้งองค์ครับร้อย ห้าสิบหกยันนะยันยันเล็กยันใหญ่ห้าสิบหกยันก็เป็นร้อยสิบสองยันหน้าหลังนะครับ หน้าหลังนะฮะ นะครับท่านเข้าใจนะฮะ นะเดี๋ยว เนี่ยดูดูทุกองค์นะได้นะดูได้นะมียันทุกองค์เลยท่านดูนะฮะ มียันทุกองค์ท่านดูนะฮะ นะครับนะมียันทุกองค์เลยท่านดูนะ สวยครับท่านดูนะฮะ นี่หยิบองค์ไหนองค์นั้นครับเนี่ยท่านดูเนี่ย เนี่ยพิมพ์ใหญ่ครับท่านนะอยู่ที่แสงนะท่านดูเนี่ย ท่านดูพิมพ์ใหญ่นะท่านท่านดูท่านเหมือนไอ้ท่านสวยกับขุนศรีอีกนะ คุณเนี่ยพิมพ์นี้ออกขุนศรีท่านดูเนี่ย แล้วขุนศรีก็มีมีรอยอยู่ข้างเนี้ย รอยเหล็กจานเนี่ยข้างนึงเนี่ยนะตวัดจน เข้าเนื้อนี่นะอันนี้ไม่มีรอยเหล็กจานตวัดแล้วชมพูท่านดูดิ ท่านเห็นชมพูไหมครับ บล็อกไม้เสี้ยนไม้ชมพูแล้วที่ผมบรรยายท่านนะว่ายันอิติปิตรงนี้ สานังนะสานังนะตรงนี้นะ คะโตโลนะโลตรงคอนะท่านตรงคอเนี่ยจะเป็นเส้นม้วนๆนะ นะตรงคล้ายๆยอหญิงนะท่านดูนะจะม้วนๆตรงคอนะแล้วตรงตรง กลางหน้าอกตรงสังกติจะเป็นพอตำเภานะท่านดูนะแล้วแวยันวิเนี่ยจะจะอยู่ตรงรอเรือนะแล้วตรงเนี้ยนะมะอะอุนะมะปะทะนะ ท่านดูนะฮะไม่มีล้นล้นซุ้มนะไม่ไม่มีล้นออกมานะฮะทุกองค์ครับ นะท่านท่านท่านบรรยายผิดนะนะเป็นผมลบคลิปแล้วนะฮะ ลบนะบรรยายยังอยู่ในคลิปมึงผมไม่ทราบว่าท่านลบไปอย่างท่านดูยันทั้งองค์เลย ร้อยสิบสองยันท่านเนี่ยยันเนี่ยสไตล์เดียวกันเลยกับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังท่านจานยันเนี่ยไม่เห็นครับเป็นร้อยยันเลยท่านดูเนี่ย ท่านมองเส้นนะมองเม็ดผงนะเนี่ย เนื้อเขาเขาเขาไม่ลึกเหมือนยุครอสี่นะเนื้อข้างในเนี่ยถ้ายุครอสี่เนื้อข้างในก็จะเหมือนข้างนอกน้ำครีมน้ำตาลปี๊บแต่ผงเช่นกันครับ ท่านผงเช่นกันนะไม่เคยสัมผัสเลยนะท่านดูนะ นะท่านดูนะครับ นะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะนะมะอะอุนะมะปะทะนะฮะท่านดูเนี่ย เนี่ยยันนะฮะไล่ไปนะเป็นจ้ำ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 นะเนี่ยตรงเนี้ย นะแปดจ้ำนะนะมะอะอุนะมะปะทะนะท่านดู สวยครับสมเด็จสวยท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะฮะ เนี่ยพิมพ์ไหนอ่ะสุโขทัยครับ นะไม่ล่ำ นะหน้าไม่ใหญ่แขนเขินไม่ล่ำนะ แล้วก็เพรียวชลูดนะพิมพ์สุโขทัยนะครับ นะครับท่านดูนะ สุโขทัยสวยนะท่านดูชมพูนะท่านดูนะ มีหน้ามีตาทุกองค์นะครับท่านดูนะฮะท่านทบทวนหน่อยนะฮะของของท่านลอง